สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ที่เพจไทยคู่ฟ้านะครับ ช่วงก่อนค่ำ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็ได้มีการโพสต์ข่าวข้อความ เกี่ยวกับการประชุมศบศ วันนี้นะครับ ศบศก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับซึ่งที่ประชุมศบศวันนี้เคาะมาตรการเพิ่มกำลังซื้อ ผู้มีรายได้น้อยประชาชนทั่วไปนะครับ ผู้มีรายได้น้อยก็คือ โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับจะเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน สามเดือนนะครับก็คือเริ่มจากตุลาพฤศจิกาธันวาก็เพิ่มให้อีกบัตรละห้าร้อยบาท นะครับสิบสี่ล้านคนใช้งบประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทรายละเอียด รอฟังเพิ่มเติมสัปดาห์หน้าครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะนำเรื่องที่เห็นชอบจากที่ประชุมศบศนี้นำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ นะครับ ก็จะประกาศใช้แล้วก็เดือนตุลาคมเพิ่มเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้าร้อยบาท สามเดือนนะครับก็จะได้มีกำลังซื้ออุปโภคบริโภคมากขึ้นในส่วนของผู้มีรายได้น้อยนะครับส่วนประชาชนทั่วไปก็คือโครงการคนละครึ่งครับโครงการคนละครึ่งนี่ก็จะ มีการเปิดให้ลงทะเบียนผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็คืออายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ ถ้าลงทะเบียน ก็มีเป้าหมายสิบล้านคนนะครับสิบแปดปีขึ้นไปนี่สิบล้านคนถ้าลงทะเบียนสำเร็จก็จะได้รับสิทธิ์จะได้เงิน สามพัน แต่ว่าเงิน สามพัน เนี่ยจะจะได้ใช้วันละหนึ่งร้อยบาทนะครับใช้วันทุกวันวันละหนึ่งร้อยบาทจนกว่าจะหมด สามพัน ก็มีเวลาใช้ก็ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ อ่าก็ เติมเงินเข้าไปตัวเองส่วนหนึ่งนะครับคนละครึ่งเวลาจ่ายก็จ่ายคนละครึ่ง ของรัฐบาลจ่ายไม่เกินวันละร้อยนะครับของตัวเองนี่ก็เท่ากันประมาณนั้น นะครับก็ เสนอความเห็นชอบศบศก็เห็นชอบแล้ววันนี้ ก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าหลังจากนั้น ประมาณกลางเดือนตุลาก็จะได้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม ทำนองนี้นะครับเมื่อลงทะเบียนได้รับสิทธิ์ก็จะเติมเงินเข้าไปในแอปนะครับก็ใช้สิทธิ์นะครับ สิบล้านคนนะครับ สำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ได้เงินห้าร้อย เข้าไปในบัตรแล้วต่อคนต่อเดือนแล้วนะครับจะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียน คนละครึ่งนะครับ ส่วนผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งก็เป็นผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับรายละเอียดพวกนี้หลังเข้าที่ประชุม ครม.อนุมัติสัปดาห์หน้าก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้ก็มีคนถามมาว่า รายได้น้อยห้าร้อยบาทเข้าไปในบัตรนั้นกดเป็นเงินสดได้ไหมครับ ก็เท่าที่ศึกษาจากรายละเอียดข่าวนะครับเป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ไม่น่าจะใช่เงินสดแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องรอฟัง หลังการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าครับวันอังคารหน้า มีรายละเอียดเพิ่มเติมหลังประชุมครม.แต่วันนี้เคาะแล้วนะครับรายได้น้อยเตรียมรับเพิ่มห้าร้อยบาทสามเดือน ต่อคนต่อบัตร ประชาชนสิบแปดปีขึ้นไปเตรียมลงทะเบียนคนละครึ่งครับ สวัสดีครับ